กลับบ้านไปนอนดีกว่า
เฮ้ยพี่ กลับบ้านแล้วเหรอ กระบะสี่ประตูยังมีอยู่นะ เนี่ยคือกระบะสี่ประตูถูกมากเลยนะพี่ พี่ยังไม่ซื้ออีกเหรอผมพูดเลยนะเดี๋ยวนี้เขาผ่อนประมาณเจ็ดแปดพันก็ยังมีนะ พี่พี่เงินเดือนเท่าไหร่พี่สามารถปรึกษาผมได้นะ พี่ผมต้องบอกก่อนเลยนะคืออันเนี้ย พี่จะได้โปรโมชั่นพิเศษด้วยอ่ะ คือโปรโมชั่นนี้ผมไม่ได้แจกใครง่ายๆเลยนะผมแจกพี่คนเดียวเลยพี่เข้ามาที่ร้านผมผมแจกพี่คนเดียวเลยนะ โช้คอ่ะของซันโชนะเป็นตัว ไอตัวเก้า speed เลยนะพี่คือมูลค่าเนี่ยมากกว่า สองหมื่น กว่าบาทเลยนะผมบอกให้คุ้มค่านะแหนบเนี่ยทำมาให้ใหม่เรียบร้อยนะรับน้ำหนักได้ดีมากเลยนะสี่ประตูที่พี่มองหาเนี่ย ยังไม่หมดแค่นี้ ผมจะบอกให้คันนี้คือลงแม็กให้เรียบร้อยแม็กเป็นแม็กเวลด้วยฝากระโปรงคาร์บอน คือหน้าเครื่องนี่ผมจัดมาหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวแต่งต่างๆผมจัดมาให้หมดแล้วนะ โอเคไหมครับ รู้ไหมเนี่ยรู้ไหมเนี่ยคือต้อง